สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์รวมเดือนครึ่งนะคะ ก็คือครึ่งหลังของพฤศจิกายนแล้วก็เป็นเดือนธันวานะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็น general reading นะทุกคน มันเป็นการอ่านดวงแบบคร่าวๆจริงๆนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันหรือว่าผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ลองฟังๆกันไปแล้วกัน ไม่อยากให้เครียดนะ อ่ะไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ขอไพ่ให้ชาวลัคนามีนนะคะ ชาวราศีมีน หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามแบบสากลนะ ตามแบบโหราศาสตร์สากล ไพ่ใบแรกไพ่ประจำตัว ซึ่งสำคัญมากเป็นไพ่ แปดไม้นะคะ แปดไม้ ดูรูปก็รู้ว่ากำลังศึกษา กำลังไปข้องเกี่ยวกับเอกสารนะคะ การเรียนการศึกษาการค้นคว้าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วมีสายรุ้งอยู่ข้างหลัง มีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลัง แปลว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ หากคุณตั้งใจจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่รอข่าวสาร ใครที่รอข่าวดี ตัวคุณจะเป็นคนที่กระตุ้นข่าวดีเข้ามาให้ตัวเองนะ แปลว่า ถ้าคุณโทรไปตามเขา คุณก็จะได้ข่าวดี คือตอนเนี้ยคุณเหมือนแบบ อ่า เป็นคนที่เขาเรียกว่า ทำ ทำโชคดี ดึงดูดโชคดีด้วยตัวของคุณเองได้นะคะ ใครที่เรียนอะไรอยู่ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างค่อนข้างรวดเร็ว อ่านอะไรก็เข้าหัวนะคะ คือ communication การติดต่อสื่อสารในเดือนนี้ค่อนข้างเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับคุณนะ ใครรอข่าวสารหรือเหมือนกับการตอบกลับเรื่องของเกี่ยวกับการงานนี้นะ ก็จะได้การสื่อสารที่ตรงไปตรงมานะ แต่ว่าก็ ก็จะได้เร็วๆนี้ล่ะนะคะ ภายในช่วงเดือนที่แม่หมอบอกเลยนะ ก็คือช่วง สิบห้า พฤศจิกาไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาก็อยู่ในช่วงนี้นะ สำหรับคลิปนี้ ไพ่ใบที่สองการเงินนะคะ คือเนื่องจากว่าการงานมันไปเร็วอะนะ แต่ในเรื่องของการทำงานบางทีเราต้องใช้เงินอัดฉีดเข้าไปเหมือนกัน ดังนั้นเดือนนี้เรามาระวังการใช้เงินหน่อย เงินเนี่ยไหลออกเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ ไม่ใช่เงินเข้านะ แต่ว่าแบบเห็นว่ามันมีรายจ่ายนะ ไหลออกเป็นเทน้ำเทท่า ระวังญาติพี่น้องมาเบียดเบียนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซ่อมบ้านเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องของน้ำ หรืออะไรที่เกี่ยวกับคราบสกปรก เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ขุดลอกคลองอะไรประมาณนี้นะ อืม แล้วก็ ช่วงนี้นะคะคนที่ทำงานอิสระนะ มีเกณฑ์จะได้เขาเรียกว่าคือปังมากในเรื่องของงานฟรีแลนซ์หรือว่างานออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ Export Import ช่วงนี้ flow ค่อนข้างที่จะดีมาก ใครที่ทำโลจิสติกอยู่ ใครที่ทำสินค้าเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรนะ ขายของแล้วก็แบบมีส่ง Delivery อะไรเงี้ยนะคะ กิจการไปได้ดีมาก แล้วยิง ad ปังมากในช่วงนี้ ใครที่คิดจะนำเขาเรียกว่ายิง ad หรือว่ายิงโฆษณา หรือการนำเสนอผลงานออกสู่สาธารณชนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวมีนทุกคน โอ้ ปังมากอะ งานออนไลน์ปังมากจริง แล้วก็งานยิง ad นะคะ งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศชัดเจน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้านนะ มี Hermit มี Magician The World เนี่ยมีแปดไม้ด้วย ไปได้สวยแน่นอนนะคะ มาดูฝั่งคนที่ทำงานประจำกันบ้าง คนที่ทำงานประจำเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวซูมให้ อ่า ชัดขึ้นหน่อยเนาะ คนที่ทำงานประจำนะคะ จริงๆก็ยังทำได้เรื่อยๆ แต่มันก็ ก็คือเรื่อยๆอะนะ ก็คือเป็น เป็นงานที่ทำคนเดียวอะนะ ส่วนใหญ่ก็ทำคนเดียวนะคะ หาคนช่วยไม่ค่อยได้ คือทำคนเดียวเอาเป็นว่าสงบสุขกว่า ถ้าหาคนช่วยเดี๋ยวจะมาสร้างปัญหาให้มากกว่านะคะ เขาบอกว่าทำคนเดียวจะสำเร็จ เพราะว่าทำเสร็จแล้วคุณก็จะได้มีเวลาเหลือ มากมาย คุณก็ไม่ได้อยากจะใช้เวลา อะไรไปกับมันมากมาย คุณอยากรีบทำรีบเสร็จนะคะ ในเรื่องของการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำ ไปได้ดีสำหรับคนที่อยากได้งานใหม่ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่เหมือนกันนะ สำหรับชาวมีนเนี่ยเป็น The World Page of Pentacles นะคะ แต่คุณก็ดูๆหน่อยละกัน เพราะว่ามันเงินเดือนอะมันไม่ได้เด่นเรื่องเงินเดือนนะ แต่มันเด่นงานใหม่เนี่ยที่ได้มาเนี่ย มันก็เป็นงานที่อาจจะไม่ได้ตรงใจเรานัก แต่เรามองว่ามันจะสบายขึ้นนะคะ การเงินมันก็จะแบบนิ่งๆ ใกล้เคียงของเดิมหรือว่า ใกล้เคียงกับของเดิมนะ หรืออาจจะน้อยกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าโดนต่อในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ บริษัทเขามันยังไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่ สภาวะบริษัทใหม่ที่คุณไปทำงานเนี่ย ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ ดูแล้ว ดูแล้วอาจจะเป็นบริษัทที่เล็กนะ อืม หรือเน้นการทำงานออนไลน์ เน้นการทำงานทางไกลหรือรีโมท เป็นส่วนใหญ่ประมาณนี้ เน้นของ เน้นการใช้ภาษาการสื่อสารนะคะ เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ก็จะได้นะ ส่วนใครน้องๆหนูๆที่เรียนอยู่นะคะ ช่วงนี้อย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมากนะ ให้โฟกัสทีละหนึ่งวิชาทีละหนึ่งอย่าง แล้วจะไปได้ลึกนะคะ ไม่ต้องไปกังวล หากตัวไหนที่ติดขัดอยู่ในช่วงนี้ไพ่บอกว่าไม่แนะนำให้อ่านหนังสือในตอนกลางคืนนะคะ มันจะแบบ มันจะมีความขี้เกียจนะคะ ให้เน้นอ่านตอนกลางวัน อย่าอ่านตอนดึกอย่างเงี้ยนะ ให้เปลี่ยนมาเป็นอ่านตอนเช้า หรือตอนเย็นแทนก็จะดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ ช่วงนี้นะคะ แม่หมอเตือนอีกนิดนึงครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแหละ ระวังเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะ คือเขามีปัญหาแหละ แล้วเขาหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าหากเราจะช่วยเขานะ คุณก็ต้องมองว่าเอาที่คุณช่วยได้ละสบายใจนะคะ มีมีเกณฑ์ว่ามันก็จะมาเบียดเบียนเรื่องตังค์เหมือนกันนะ อืม เพราะฉะนั้นก็นะ ก็อย่าไปช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบากก็แล้วกัน ในเรื่องของหนี้สินอันนี้ไม่ค่อยเป็นห่วง คือถ้าคุณบริหารในส่วนของคุณเนี่ยรอดอย่างแน่นอน มีเกณฑ์ได้โชคด้วยนะคะ ใครที่เขาเรียกว่าดวงการเงินเนาะของการเสี่ยงโชค ดวงการเงินจากการเทรดนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ตังค์นะ มีโชคนะคะสำหรับคุณอย่างแน่นอน หลายๆคนฝันด้วยนะ คือถ้าคุณฝันจะแนะนำให้ลองเสี่ยงหวยดูนะคะ เพราะว่าน่าจะแม่นอยู่นะ มีโอกาสได้โชคด้วย แล้วก็เทรดต่างประเทศก็ยังได้ตังค์ด้วยนะ นะ เทรดต่างประเทศได้ตังค์ อยากให้เทรดตอนเช้านะคะ เทรดตอนเช้านะ อย่าเทรดตอนตอนมืดนะ เทรดตอนมีพระอาทิตย์นะคะ ก็จะดีนะ จะเป็นโชค อ่ะ ต่อไปเรื่องอะไรนะ งานธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวมันก็ยังโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจออนไลน์อยู่ดีอะ ธุรกิจที่คุณทำด้วยตัวเองแบบไม่มี partner นะคะ จะโดดเด่นแล้วก็จะไปได้สวย แล้วก็มีโชค มีตังค์ มีลูกค้ามาหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะ คือได้ลูกค้ามาจากทั่วสารทิศอะ คนที่เขาคนที่คุณคิดว่าไม่ใช่กลุ่มลูกค้าคุณอะ เขาก็จะมาเป็นลูกค้าคุณ แต่ก็จะมาทางออนไลน์เป็นหลักๆนะ เป็นลูกค้าแบบ niche market นะคะ ก็จะได้มาหลากหลายเลย ในเดือนนี้นะคะ ระวังความเครียดการคิดมาก การคิดฟุ้งซ่านนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องนี้ ในเรื่องของอาหารก็อยากจะให้ระวังด้วยนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะ เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ความรัก ความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักออนไลน์นะจ๊ะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะแบบเหมือน เหมือนมันมีใบบางคนนะ ต้องบอกว่าบางคนนะคะ ที่เหมือนอยู่โสดมา มีฝั่งนึงอะอยู่โสดมานานแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาสนใจกันละกันนะคะ อืม แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง หรือกำลังเพิ่งจบ เพิ่งจบกับคนเก่ามา แล้วก็ยังไม่ฟื้นคืนชีพนะคะ กลับมาเป็นปกติ ฟื้นอารมณ์กลับมาเป็นปกติ ก็เลยรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยมันจะเป็นการทำความรู้จักกัน แล้วก็เป็นการ make friend กันมากกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันในระดับต้นนะคะ แต่ว่ามีแววว่าถ้า ถ้าเข้าใจหรือคบนานๆอ่ะ มันก็มีโอกาสในการพัฒนาเหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าคุณจะได้เพื่อนรู้ใจคนใหม่ มีคนคุยที่น่าสนใจ ที่คอยแลกเปลี่ยนความเห็นอะไรหลายๆอย่างกับคุณได้นะ คนที่คุยแล้วไม่ชัดเจนใช่ไหม คนที่ยังไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไป <laughs> ไม่มีแววจะพัฒนาอะไรนะ เพราะมันมีทั้งสองดาบมี The Moon นะคะ มันรู้สึกว่าคนคุยของคุณน่ะ เขาได้คนคุยใหม่ด้วยนะ เขาก็เลยแบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยกับเรา หรือไม่ค่อยมีเวลา มีความสนใจกับเราสักเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเขาน่าจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ นั่นเอง ในส่วนของ คนมีคู่ความรักก็ยังดีนะ ความรักก็ยังดีอยู่นะคะ คบกันได้ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดที่ที่มันสั้นๆห้วนๆนะคะ มันจะแบบบั่นทอนความสัมพันธ์ได้ง่าย เพราะฉะนั้นพูด พูดให้มันนุ่มนวลนะคะ พูดให้มันอ่อนโยนนะคะ ก็จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้แบบไปได้นานๆ แล้วก็ไปได้อีกระดับ มันจะยกระดับได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย มันมี The World กับเด็กถือเหรียญ คือต่างคนต่างมีกันและกันในใจ ระลึกถึงกันตลอดเวลา พออยู่ไกลๆก็เหงา คือชอบ คือชอบที่จะเหมือนแม่บอกว่ามันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไหม ช่วงนี้เหมือนจะคุยโทรศัพท์กันเยอะซะมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือจากไพ่เนาะ อืม มีความ มีความคิดถึงนะ เวลาอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่เจอหน้ากันนะ เหงานะคะ อืม ต่อไป แต่ก็มีบางคู่เหมือนกันนะ เนี่ย บางคู่เป็นแบบนี้ ก็คือเหมือนกับก็รักกันแหละ ก็รักกันก็อยู่ด้วยกันก็ยังคงสนิทกันเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเย็นชา คือต่างคนต่างอยู่ใน ในความสนใจของตัวเองน่ะ ไม่ค่อยสนใจอีกฝ่าย เพราะว่าอยากได้ระยะห่างจาก จากอีกฝ่ายอะ คือเราอยากมี space บ้างอะ อยากมี private private zone บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้น อ่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่า นะ โชคเรื่องเงินบอกไปแล้วเนอะ เรื่องสุขภาพก็บอกไปแล้วนะคะ คร่าวๆ สุขภาพก็หาหมอดีกว่านะ อย่า อย่าหาหมอดูเลย <laughs> อ้าว ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง I was met by so many loving people นะคะ คือรอบๆตัวฉันเนี่ย รอบๆตัวของคุณน่ะ ไพ่เขาบอกว่ามีแต่คนน่ารักน่ารักนะคะ รายล้อมรอบๆตัวคุณไปหมด คุณก็จะเจอแต่คนนิสัยดีๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ ในช่วงระหว่างเดือนครึ่งนี้นะคะ I was met ก็คือเหมือนกับที่ผ่านมามีแต่คนนิสัยดีๆอ่ะเขามาพบเจอคุณเออ I am learning over here นะคะ I am learning over here ในช่วงระหว่างเดือนครึ่งนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะได้อะไรดีๆ หากคุณเปิดใจรับมันเข้าไป คุณจะเหมือนแบบ ว้าวนะคะ โอ ไอ ซี นะคะ อ่ะ ฉันเพิ่งรู้นะว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะ ให้มองดูรอบๆในทุกเหตุการณ์นะคะ จะได้ จะได้ข้อคิด จะได้ feeling อะไรดีๆนะคะ ไพ่บอก We have been together in dream นะคะ สำหรับคนที่นึกถึงคนไกลนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันในฝัน จริงๆก็บอกอ้อมๆนั่นแหละว่าอีกฝ่ายเขาก็คิดถึงคุณอีกเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าแม้ตัวจะมาเจอกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในใจในความคิดในความรู้สึกก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหน ก็ยังมีคุณอยู่ในนั้นเช่นกันนะคะ สำหรับ อ่ะ สุดท้ายไหนก็พูดถึงเรื่องความรัก สำหรับคนที่มาถามถึงคนเก่านะ คนรักเก่า อืม แม่หมอว่าเขาไปแล้วไปเลยนะ คนรักเก่าไม่มานะคะ แต่ว่าเขาก็มีหวนหวนคิดถึงคุณนะ ยังตัดใจจากคุณไม่ขาด แต่ด้วยด้วยอีโก้ของเขาด้วยความมั่นอกมั่นใจของเขา คือเขาก็มองว่าเขาก็มีเสน่ห์นะคะ ดีพอตัวเหมือนกัน เขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะง้อเราเท่าไหร่ เราเองเราก็เราก็เหงาบ้างอะไรบ้างนั่นแหละ แต่เราก็ไม่สนใจที่จะไปง้อเขาเช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องราวของเราก็กำลังไปได้สวยเลยทีเดียวนะ อยู่ในช่วงที่คุณกำลังใช้ความคิด คุณก็เลยพักเรื่องนี้ไว้ก่อน แต่มันก็ยังมีเรื่องของเขาแวบๆเข้ามาบ้างเหมือนกันในความคิด พอคิดสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ปล่อยวางไปเองแหละ อืม สำหรับคนเก่านะคะ ก็คือยังตัดคุณไม่ขาดนะ ยังมีคิดถึงแต่ยังไม่มีการ take action ที่ที่แบบอยากจะกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงตกผลึกความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์คร่าวๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะจ๊ะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ในช่วงสิ้นปี หกสี่ นี้นะคะ เดินทางปลอดภัยนะ ไม่แนะนำให้เดินทางตอนโพล้เพล้กลางคืนนะคะ นะ อ่ะ เหมือนเหมือนกับว่าถ้าเดินทางตอนกลางคืนน่ะ มันอาจจะล่าช้า มันอาจจะมีอุปสรรคในการเดินทาง เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของปีหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ